ปกิณณกธรรม ตอนที่ 200 สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2541
เพราะฉะนั้นอะไรจริง คือสิ่งที่ปรากฏ แม้เรายังไม่นึกถึงรูปร่างเลย สิ่งที่มีจริงนั้นๆนะคะคือปรมัตถธรรม แต่บัญญัติเป็นเรื่องราวเป็นความคิดเรื่องปรมัตถธรรมทั้งหมด นามธรรมต่างกับรูปธรรมนะคะ คือนามธรรมเป็นสภาพรู้ค่ะ ภาษาไทยเราชินกับคำว่าจิตใจ เราทุกคนบอกว่าเรามีจิตใจ ไม่ใช่มีแต่ร่างกาย แต่เรายังไม่รู้ว่าจิตเนี่ยมีลักษณะยังไง ถามว่าจิตอยู่ที่ไหนขณะนี้ก็อาจจะตอบไม่ได้ แต่ความจริงนะคะ จิตเป็นสภาพที่เกิดขึ้นเป็นธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งต่างกับรูป เพราะว่ารูปเกิดขึ้นแต่รูปไม่รู้อะไร แต่เวลาจิตเกิดขึ้นจิตต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอ อย่างขณะที่เสียงปรากฏ เสียงในป่าก็มี แต่ไม่ปรากฏ แต่ขณะใดที่เสียงหนึ่งเสียงใดปรากฏ หมายความว่ามีจิตที่ได้ยินเสียง คือรู้ในลักษณะอาการของเสียงนั้น โดยไม่ต้องใช้คำแปลไม่ต้องเรียกอะไรทั้งสิ้นนะคะ เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงทุกอย่างจะต่างกันมากสักเท่าไหร่ จิตก็เป็นสภาพที่สามารถที่จะรู้ความต่างของสิ่งที่ปรากฏทางหูของเสียงนั้นๆได้ เพราะว่าจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ขณะนี้ทุกคนมีจิตไหมคะ เพราะอะไรคะถึงว่ามี ไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้แน่ ทางตานี่ก็กำลังเห็น ใช่ไหมคะ ขณะที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นธาตุรู้สิ่งที่ปรากฏทางตา พอได้ยินเป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งแล้ว เป็นจิตอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้น ได้ยินเสียงทางหู เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย เราไม่ใช่ก้อนเนื้อเกิด แต่ว่ามีจิตเจตสิกรูปเกิด เพราะฉะนั้นขณะนั้นไม่ใช่มีแต่รูปนะคะ แต่ว่ามีจิตเจตสิกเกิดด้วย เป็นสภาพรู้หรือเป็นธาตุรู้
หมายความว่ายังงงเลยไงคะว่าโทรทัศน์ไม่ใช่นามไม่ใช่
ค่ะ
เป็นบัญญัติ
ค่ะ ถ้าไม่เห็นโทรทัศน์เลยนะคะ ปิดไฟให้หมด แล้วก็กระทบสัมผัสสิ่งที่เราคิดว่าเป็นโทรทัศน์ เวลากระทบสัมผัสเนี่ยค่ะ มีอะไรปรากฏ ความแข็ง เพราะฉะนั้นลักษณะที่แข็งที่กระทบนะคะ เป็นสิ่งที่มีจริง ค่ะ แต่รูปร่างอย่างนี้ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ เราเรียกว่าโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเราก็จำปรมัตถธรรม แล้วก็เรียกชื่อสิ่งที่สมมุติบัญญัติโดยที่เราไม่รู้ว่าความจริงแล้วก็คือแข็ง รูปธรรมกับนามธรรมไม่ทราบว่าแจ่มกระจ่างชัดเจนหรือยังคะหรือยังสลัวสลัว ถ้าเราจำคำจำกัดความนะคะว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิด แต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เป็นรูปธรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเสียงก็เป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูปอะไรก็ตามแข็งก็เป็นรูป ตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเป็นรูป เพราะว่าไม่รู้อะไร คนตายกับคนเป็นนะคะ มีรูปร่างเหมือนกัน ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปนะคะเขาก็พูดได้เดินได้คิดได้ทำทุกอย่างได้เพราะมีจิต แต่พอจิตเกิดระดับเป็นขณะสุดท้ายของชาตินี้ ที่เราสมมุติเรียกกันว่าตายนะคะ รูปนั้นก็ไม่มีจิตใจอีกต่อไปเพราะฉะนั้นก็เคลื่อนไหวไม่ได้ไม่เห็นไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นก็พอจะเปรียบเทียบให้เห็นได้ว่าเห็นไม่ใช่ตานะคะไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏแต่เพราะมีสิ่งที่ปรากฏกระทบตาก็เป็นปัจจัยให้มีสภาพรู้เกิดขึ้นเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏ นี่คือจิตชนิดหนึ่ง ขณะที่ได้ยินเสียงหูไม่ใช่จิต เสียงก็ไม่ใช่จิตแต่เพราะเสียงกระทบหูจึงเป็นปัจจัยให้มีธาตุรู้ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นที่เคยคิดว่าเป็นเราเห็นเราได้ยินเนี่ยนะคะก็คือนามธรรมซึ่งเป็นสภาพรู้ซึ่งมีจริงๆเห็นได้ระหว่างคนตายกับคนเป็น ว่าคนตายไม่มีสภาพรู้อีกต่อไป แต่ว่าคนเป็นเนี่ยมีจิตซึ่งเป็นสภาพรู้ แต่เราไม่เคยรู้ว่านั่นเป็นสภาพรู้เราเคยคิดว่าเป็นเราทั้งหมด แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่ามีธาตุหรือสภาพธรรมะสองอย่าง ซึ่งต่างกันคือรูปธาตุไม่ใช่นามธาตุหรือว่ารูปธรรมไม่ใช่นามธรรมและก็ทรงแยกละเอียดค่ะ ว่านามธรรมมีสองอย่างไม่ใช่มีจิตเท่านั้นแต่มีเจตสิกคือสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดกับจิต ขณะที่จิตเห็นเนี่ยค่ะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย7ชนิด ใครจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามเป็นนามธรรมซึ่งต้องเกิดด้วยกันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น นี่ก็ทำให้เราสามารถที่จะรู้จิตใจของเราละเอียดขึ้นนะคะว่าจิตของเราแต่ละขณะเนี่ยทำหน้าที่อะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรมีสภาพธรรมะที่เกิดพร้อมกับจิตกี่ชนิด
ผมก็ถามปัญหานะถ้าเผื่อว่าคนเราเนี่ยจิตนะฮะความคิดการพูดการจาการคิดการอะไรมีเป็นจุดๆตามสมอง หรืออย่างคนที่เป็นสโตรกขึ้นมาแล้วเนี่ย จุดนั้นจะดับเหมือนกับคอมพิวเตอร์สายไฟฟ้าเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นจิตนี่จะอยู่ที่ไหนครับ
ตอนที่จิตเพิ่งเกิดเป็นขณะแรกในชาตินี้นะคะมีสมองไหมคะ เพิ่งเกิดขณะแรกตอนอยู่ในครรภ์ขณะแรกที่สุดนะคะขณะนั้นมีสมองไหมคะ
ยังไม่
แต่มีจิต และก็มีเจตสิกเกิดพร้อมกับรูปที่เล็กมากค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะเป็นผลของกรรมหนึ่ง ในกรรมหลายหลายกรรมที่ทำให้มีการเกิดขึ้นของจิตเจตสิกซึ่งเป็นผลของกรรม และรูปนั้นก็เป็นรูปที่กรรมเป็นสมุฏฐานทำให้เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงสภาพธรรมะเนี่ยนะคะโดยมากเนี่ยเราไม่เคยรู้เรื่องปรมัตถธรรม เรารู้แต่เรื่องราวซึ่งศึกษากันมาตามวิชาการต่างๆแต่ถ้าเราพิจารณาละเอียดจริงๆก็จะพบคำตอบว่าขณะแรกที่จิตขณะหนึ่งเกิดขึ้นยังไม่มีรูปที่เป็นสมอง แต่ว่ามีรูปสามกลุ่มเล็กๆที่เกิดเพราะกรรมนะคะ ใช้คำว่ากลุ่มเนี่ยเพราะว่ารูปเองก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นตามลำพังได้ รูปต้องอาศัยรูปอื่นเกิดขึ้น สภาพธรรมะใดก็ตามที่จะเกิดขึ้นนะคะต้องมี สภาพธรรมะอื่นเป็นปัจจัยอาศัยกันเกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นลอยๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะค้นคว้าไปถึงศาสตร์ต่างๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะย่นย่อลงให้เหลือสั้นที่สุดเล็กที่สุดก็ยังมีส่วนประกอบ ที่จะต้องอาศัยกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยค่ะจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีเจตสิกและเจตสิกก็เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีจิต ในภพภูมิที่มีรูปเนี่ยค่ะอย่างเราเนี่ยในการเกิดที่เนี่ยมีทั้งนามธรรมและรูปธรรมนามธรรมก็จะเกิดนอกรูปไม่ได้ ต้องมีรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามตั้งแต่เกิดมาแม้แต่ขณะแรกรูปก็เกิด และก็มีรูปสามกลุ่ม เรียกว่าภาษาบาลีใช้คำว่ากลาปะนะคะ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชาที่ใช้คำว่ากลุ่มเพราะเหตุว่าเป็นแปดรูปไม่ใช่รูปเดียวแต่ว่าติดกันแน่นจนแยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครจะไปแยกรูปให้กระจัดกระจายเหลือเล็กที่สุดละเอียดที่สุดก็ยังต้องประกอบด้วยรูปแปดรูป เพราะฉะนั้นในขณะที่เกิดเนี่ยนะคะก็จะต้องมีรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิตกลุ่มหนึ่งแล้วก็รูปที่เป็นกายภาษาทะกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีรูปซึ่งเป็นภาวะรูปคืออิทธิภาวะเพศหญิงหรือปุริสภาวะเพศชาย ซึ่งซึมซาบอยู่ทั่วตัวเมื่อโตขึ้น เพราะฉะนั้นแขนผิวทุกส่วนเนี่ยจะต่างกันตามภาวะรูปนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเวลาที่เกิดขณะแรกแต่ไม่มีใครสอนเรา ถึงเรื่องจิตขณะแรกที่เกิดเพราะว่าจิตเป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่างมองไม่เห็น ขณะนี้แม้มีจิตแต่ก็ไม่มีใครเห็นจิตเลย แต่จิตมีแน่นอนค่ะ
ที่ยังคนเราตายไปแล้วจิตไปไหน
ขณะนี้จิตเกิดขึ้นนิดเดียวแล้วก็ดับแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับเพราะว่าจิตเป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเมื่อทันทีที่จิตขณะแรกดับจะเป็นปัจจัยทำให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อรวดเร็วไม่มีระหว่างขั้นเลย เพราะฉะนั้นความตายมีสามอย่างค่ะขณิกะมรณะคือจิตเกิดและดับเกิดและดับนี่คือความตายทุกขณะจิต ไม่เที่ยงเลยตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้เมื่อกี้นี้กับเดี๋ยวนี้ขณะนี้กับเมื่อกี้นี้ขณะนี้เป็นอนาคตของเมื่อกี้นี้แต่กำลังเป็นอดีตของขณะต่อไป
ผมไม่เข้าใจครับว่าเกิดและดับหมายความว่าไงครับแล้วไประหว่างที่ดับไปไหน
ไฟเกิดแล้วดับแล้วไปไหน ไฟที่เกิดแล้วดับไฟนั้นไปไหน นั่นเป็นรูปธรรมนะคะแต่จิตนี่เป็นนามธรรมค่ะไม่มีใครที่จะไปสัมผัสกระทบได้เลยเป็นธาตุรู้ถ้าใช้คำว่าธาตุรู้เนี่ยหมายความธาตุรู้อย่างที่ไม่มีรูปธรรมใดๆเจือปนเลยทั้งสิ้นจะใช้คำว่า 100% 1000% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่นะคะแต่สภาพที่เป็นนามธรรมเนี่ยเป็นนามธรรมล้วนๆโดยที่ไม่มีรูปธรรมใดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเอาสีออกไปจากโลกนี้ให้หมดเอาเสียงออกไปให้หมดเอากลิ่นเอารสเอาสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งออกให้หมดนะคะแต่ยังมีธาตุรู้นั่นแหละค่ะคือสภาพของธาตุรู้ เป็นธาตุที่เมื่อเกิดขึ้นต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่รู้ไม่ได้เพราะเหตุว่าเป็นธาตุรู้ เวลาที่เราศึกษาเรื่องธาตุเนี่ยเราคิดถึงรูปธาตุซึ่งไม่ใช่ธาตุรู้เลย แต่เราลืมค่ะ ว่าวิชาการใดๆในโลกหรือแม้แต่คน ที่นั่งอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีจิตไม่มีเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรม จะไม่มีการรู้อะไรเลยทั้งสิ้น รูปก็เกิดขึ้นเพราะอุตุความเย็นร้อนที่สม่ำเสมอนะคะมีแสงแดดมีพืชพันธุ์มีอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่จะเจริญเติบโตขึ้นแต่ถ้าไม่มีธาตุรู้ไม่มีจิต ก็ไม่เดือดร้อน ก็เกิดไป น้ำท่วมไฟไหม้ก็ไม่มีใครเดือดร้อนเลยแต่ที่ทุกคนมีปัญหาก็เพราะเหตุว่ามีสภาพรู้หรือธาตุรู้เกิดขึ้นรู้ทุกอย่าง จิตเป็นสภาพที่สามารถจะรู้ได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าอะไรตั้งแต่เกิดจนตายที่เราคิดว่าเราเห็นเพื่อนไปโรงเรียนสนุกสนานได้ยินเสียงนั้นดูโทรทัศน์ทั้งหมดนี่คือจิต ถ้าไม่มีจิตสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ปรากฏ ถึงมีก็ไม่มีใครสามารถที่จะไปรู้หรือปรากฏให้รู้ได้ แต่ทุกขณะที่อะไรก็ตามปรากฏให้ทราบว่าเพราะจิตกำลังรู้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยนะคะจากการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยค่ะจิตเกิดระดับทันทีเร็วมาก สิ่งใดก็ตามที่เกิดระดับอย่างเร็วไม่ปรากฏว่าดับ
คำว่าเราตายไปแล้วดับทันที
จิตเกิดระดับจิตเกิดระดับตลอดนะคะ
หรือไม่ว่าร่างกายเราตอนนี้เราเกิดระดับนะ
ค่ะ
ไปมาแสดงว่า
ไม่ไปไม่ไปค่ะ
ก็ไม่ได้ ไม่ว่าดับแล้วเกิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้สมมติว่าผม
จริง
อายุมากเลยตายทันทีเนี่ย
ๆค่ะ
นะเอาไปฝังหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วคำนี้จะไปไหนครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องจิตนะคะจะสงสัยว่าตายแล้วไปไหน แต่ถ้าทราบว่าแม้ขณะนี้เองค่ะจิตกำลังเกิดดับ เพราะฉะนั้นตายทุกขณะเป็นขณิกะมรณะ ส่วนการที่คนเราเกิดมาแล้วก็ตายที่เราสมมุติว่าตายนะคะเป็นสัมมุติมรณะเราสมมุติว่าตายเพราะเราไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วจิตเกิดดับต่อไปอีกไม่มีใครยับยั้งการเกิดดับของจิตได้เลย ทันทีที่จุติจิตคือจิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ดับเพราะว่าจิตทุกดวงเมื่อดับแล้วเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดเพราะฉะนั้นทันทีที่จุติจิตดับปฏิสนธิจิตเกิด สืบต่อไปก็เป็นภพใหม่ชาติใหม่ ไปเรื่อยๆเราจึงเรียกว่าสัมมุติมรณะ จนกว่าจะถึงการตายที่ไม่ต้องเกิดอีกเลยนะคะของพระอรหันต์จึงเป็นสมุจเฉทมรณะหมายความว่าตายจริงๆคือไม่มีการเกิดขึ้นอีกแล้ว ยอมรับไหมคะว่าจิตเกิดดับ เมื่อกี้พูดเรื่องจิตเกิดดับนะคะอาจจะยังไม่ชัดเจนคล้ายๆกับว่าจิตเก่ากลับมาเกิดถึงใช้คำว่าไปไปมามา แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ไฟที่เกิดเกิดเพราะเปลวไฟหรือไส้ไฟอันไหนนะคะดับลง ไส้ไฟใหม่ก็เป็นปัจจัยให้เปลวไฟใหม่เกิด เพราะฉะนั้นจิตใดก็ตามนะคะถ้าไม่มีปัจจัยไม่เกิดค่ะต้องมีปัจจัยที่พร้อมหรือเฉพาะที่จิตนั้นจะเกิดขึ้นจิตนั้นจึงจะเกิดขึ้นได้และเมื่อเกิดและดับจิตทุกขณะนะคะเกิดขึ้นทำงานของจิตนะคะอย่างหนึ่งอย่างใด ไม่ใช่คนขี้เกียจนะคะจิตเกิดขึ้นขณะใดต้องทำกิจหนึ่งกิจใดซึ่งทั้งหมดแล้วมี14กิจจิตที่ทำกิจทั้งหมด14กิจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จิตมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดขึ้นทำหน้าที่เสร็จก็ดับดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นก็มีปัจจัยให้จิตใหม่เกิด ถ้าศึกษาเรื่องปัจจัยจริงๆจะทราบว่ามีปัจจัย24ประเภท ที่ทำให้จิตเจตสิกรูปเกิดนะคะแล้วก็เมื่อเกิดแล้วจิตก็ดับ ขอยกตัวอย่างจิตขณะแรกคือปฏิสนธิจิตมีจริงๆใช่ไหมคะในชาตินี้ ถ้าไม่มีทุกคนไม่มานั่งอยู่ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีจิตขณะแรกคือปฏิสนธิจิตเกิด แล้วดับค่ะ และปฏิสนธิจิตของชาติหนึ่งเนี่ยจะมีเพียงครั้งเดียว การตายจุติจิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ก็มีเพียงขณะเดียว แต่ว่าระหว่าง ปฏิสนธิคือเกิดกับยังไม่ตายเนี่ยจะต้องมีจิตเกิดดับ อยู่ตลอดเวลาไม่ขาดเลย เพราะฉะนั้นทันทีที่ปฏิสนธิจิตดับการดับของปฏิสนธิจิตเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดนะคะ จิตที่เกิดต่อนะคะยังไม่เห็นยังไม่ได้ยิน โดยเฉพาะถ้าเกิดในครรภ์เนี่ยรูปเล็กมากยังไม่เติบโตยังไม่มีตายังไม่มีหูนะคะแต่ว่าจิตเกิดต่อจากปฏิสนธิแล้วก็ดับแล้วก็เกิดต่อ จิตที่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกนะคะทำภวังคกิจมีหน้าที่ แต่ไม่ใช่หน้าที่ของปฏิสนธิเพราะหน้าที่ของปฏิสนธิจิตเนี่ยเฉพาะขณะแรกที่สืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อจิตขณะแรกทำหน้าที่นั้นแล้วจิตขณะหลังจะมาทำหน้าที่นั้นอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตขณะที่สองนะคะต่อจากปฏิสนธิจิตทำภวังคจิต ทีนี้ทุกคนเนี่ยได้ยินคำว่าภวังค์บ่อยๆคนนั้นตกภวังค์บ้างคนนี้เป็นภวังค์บ้างนะคะแต่ความจริงภวังค์เนี่ยมาจากคำสองคำคือภวะหรือภพกับอังคะหรือองค์หมายความถึงองค์ของภพ เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นภวังค์เนี่ยค่ะเกิดดับดำรงภพชาติหมายความว่า รักษาความเป็นบุคคลนั้นยังไม่ให้ตาย จนกว่าจุติจิตจะเกิด นี่คือชีวิตของแต่ละคนนะคะซึ่งเกิดมาในโลกบางคนก็มีอายุสั้นบางคนก็มีอายุยืนยาวแล้วแต่กรรม จะให้ใครเนี่ยทำให้จุติจิตเกิดก็ไม่ได้ถ้าไม่มีกรรมที่จะทำให้จุติจิตเกิด เพราะฉะนั้น ทราบได้เลยค่ะว่าจิตแต่ละขณะเนี่ยเกิดมาทำหน้าที่นะคะตอนนี้ขณะปฏิสนธิก็ดับไปและขณะต่อไปก็เป็นภวังค์ ยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินยังไม่ได้กลิ่นยังไม่ได้ลิ้มรสยังไม่ได้คิดนึกใดๆทั้งสิ้นเป็นภวังค์อยู่พอสมควรนะคะ หลังจากนั้นจิตจะเกิดนึกคิดขึ้นมา โดยความติดข้องในความเป็น เพราะฉะนั้นเวลาที่จิตขณะต่อไปจะเกิดต่อจากภวังค์นี่นะคะจะเป็นจิตที่ติดข้องในภพชาติเป็นโลภะมูลจิต เป็นสภาพธรรมะที่เกิดเป็นประจำแม้แต่ว่าตายจากชาติก่อนมาสู่ความเป็นชาตินี้ก็ติดในความเป็นชาตินี้ ก่อนนอนคุณหมอคิดเรื่องอะไรคะ สวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วหลับเลยหรือเปล่าคะหรือยังคิดอะไรต่อ ค่ะ
ทำดีทำชั่ว
อันนี้ก็เป็นคนที่ดีมากนะคะคือหมายความว่าคิดในสิ่งที่ดี ว่าวันนี้ทำอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่นะคะเราจะคิดถึงว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร งานยังค้างๆอยู่เนี่ย จะไปติดต่อกับใครที่ไหนยังไง เพราะฉะนั้นโลภะมูลจิตเกิด ก่อนหลับ ทันทีที่ตื่นก็มาอีกแล้ว โลภะมูลจิต เพราะฉะนั้นเป็นเพื่อนสนิทนะคะ อยู่ที่ใจค่ะ อยู่กับจิตตลอด ไม่เคยห่างไกลเลย เราคิดว่าเราต้องการเพื่อน แต่ความจริงโลภะต่างหากที่ต้องการ คิดว่าเราอยากมีอะไรทั้งหมดนะโลภะทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใช้คำว่ามีเพื่อนสองแม้ว่าเราอยู่คนเดียว เราคิดตลอดเวลาต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ คิดถึงคนโน้นคนนี้คิดถึงคนหนึ่งเดี๋ยวคิดถึงอีกคนเป็นสองคนเดี๋ยวคิดถึงอีกคนเป็นสามคนเป็นสี่คนนี่แสดงว่าเรายังไม่เคยรู้จักสภาพของจิตของเราโดยละเอียดนะคะแต่อภิธรรมหรือปรมัตถธรรมที่เราศึกษานะคะจะทำให้เราสามารถจะเข้าใจสภาพจิตใจของเราชัดเจนและละเอียดขึ้นตั้งแต่เกิดจนตาย แม้แต่ว่า พอสามารถจะรู้สึกตัวพอเกิดขณะแรกนี่ไม่รู้สึกตัวเลยเป็นภวังค์ก็ไม่รู้สึกตัวเพราะเหตุว่าภวังค์เนี่ยเหมือนกับหลับสนิท ตอนที่หลับสนิทเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราชื่ออะไร อยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่บ้านนี้หรือนอนอยู่ที่บ้านไหนก็ไม่ทราบเพราะว่าหลับสนิทจะมีทรัพย์สมบัติมีเพื่อนฝูงวงศาคณาญาติมากสักเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเพราะว่าหลับสนิทนะคะนั่นคือภวังคจิต เพราะฉะนั้นต่อไปให้ทราบความหมายของภวังคจิตว่าขณะใดที่เหมือนกับหลับสนิทคือไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกด้วยขณะนั้นเป็นภวังค์ เป็นจิตนะคะที่เกิดขึ้นดำรงภพชาติ เพื่ออะไรคะเกิดมา ปฏิสนธิแล้วก็เป็นภวังค์เพื่อรับผลของกรรมโดยต้องเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าเห็นสิ่งที่ดีเป็นผลของกุศลกรรมถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นผลของอกุศลกรรม เพื่อได้ยินเสียงอีกเพื่อได้กลิ่นอีกเพื่อลิ้มรสอีกเพื่อรู้สิ่งที่กระทบกายก็มีเท่านี้ค่ะไม่ว่าจะที่ไหนในโลก แล้วก็มีจิตที่คิดนึก นี่คือชีวิต พรุ่งนี้ก็เห็นอีกใช่ไหมคะ ได้ยินอีกเมื่อวันก่อนก็เห็นอีกก็ได้ยินแล้วเมื่อวันนี้ก็ได้เห็นก็ได้ยินก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสังสารวัฏฏะนี่นะคะวัฏฏะแปลว่าวนเวียนสังสาระแปลว่าเที่ยวไป วนเวียนเที่ยวไปทางตาเดี๋ยวเห็นทางหูเดี๋ยวได้ยินทางจมูกได้กลิ่นทางลิ้นลิ้มรสทางกายรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางใจคิดนึกแต่ไม่ใช่เที่ยวไปด้วยขา นะคะ แต่ว่าจิตเกิดขึ้นรู้ค่ะ เดี๋ยวรู้ทางตาเดี๋ยวรู้ทางหูเป็นจิตที่เกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่คิดถึงสถานที่ ว่าเราอยู่ในโลกส่วนไหน จะเป็นเมืองไทยหรืออเมริกาหรือที่ไหนก็ตามนะคะ เพียงแต่ว่าจิตเกิดขึ้นแล้วรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่มีสถานที่ทั้งสิ้น แต่ความทรงจำในสิ่งที่เห็นจำภูมิประเทศจำทุกสิ่งได้ก็เกิดบัญญัติคือสมมุตินะคะทรงจำเรื่องราวต่างๆของปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นบัญญัติหมายความถึงความคิดของเราในเรื่องสิ่งต่างๆที่มีจริง แต่ไม่ใช่การรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมที่มีจริง ต้องแยกให้ออกค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีปรมัตถธรรม มีจิตมีเจตสิกมีรูปแล้วก็มีสมมุติบัญญัติ ค่ะชื่อแจ็คก็เป็นบัญญัติ
ใช่
จริงๆคือจิตเจตสิกรูปแล้วบัญญัติเรียกว่าแจ็ค เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือแข็งแล้วก็มีสีแต่บัญญัติเรียกว่าทีวี
ครับถ้าไม่ได้เป็นปรมัตถธรรมก็หมายความว่าไม่ใช่
เป็นบัญญัติ
แต่ไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูปและก็ไม่ใช่นิพพาน
ไม่ใช่รูป ค่ะจึงเป็นบัญญัติเป็นเรื่องราวความทรงจำ
ครับ
อย่างแพทย์เมืองไทยบางคนนะเขายินติดเขาผ่าตัดเย็บอะไรเนี่ย นี่คนไข้ไม่สามารถที่กินน้ำของมัน ไม่สามารถที่จะ ฉีดยาเพราะแพ้ยาก็ใช้บอกว่าวิธีการสะกดจิต นี่ผมไม่ทราบว่าความหมายเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ เราเกิดมาด้วยความไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ไม่รู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็คิดเรื่องสะกดจิตเรื่องอะไรก็ตามแต่ให้ทราบว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่รู้ลักษณะของจิตเจตสิกรูปจริงๆเราก็จะมีแต่ความคิดเรื่องจิต คิดไม่จบค่ะเรื่องจิตเพราะเป็นเพียงความคิดแต่ถ้าเป็นการประจักษ์แจ้งลักษณะของจิตไม่ต้องคิดจะรู้ได้จริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ เรามีโลกคนละใบเพราะว่าทุกคนมีจิตคนละหนึ่งขณะ ขณะที่ปฏิสนธิจิตเกิดเนี่ย ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย มืดสนิท แต่มีธาตุรู้เกิดขึ้น และขณะใดที่ไม่มีแสงสว่างขณะนั้นก็มืดนะคะอย่างเวลาที่เรากระทบแข็งขณะที่แข็งปรากฏเนี่ยไม่ได้สว่างเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นแสงหรือสว่างหรือสี นิดหนึ่งแล้วก็ดับ แต่เราก็จำไว้แล้วก็คิดเรื่องนั้น พอมีเสียงกระทบหู ความจริงเป็นเสียง แต่เราค่อยๆจำจนกระทั่งเป็นภาษาเป็นคำจนกระทั่งรู้ความหมายว่าถ้าเสียงสูงอย่างนี้ภาษานี้เป็นอย่างนั้นภาษานั้นเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็มีความทรงจำเรื่องเสียง เพราะฉะนั้นโลกใบนี้เนี่ยค่ะคิดตลอด มืดสนิทขณะที่คิดแต่พอมีแสงสว่างปรากฏทางตานิดนึง แล้วก็คิดเรื่องนั้น พอมีเสียงกระทบหูนิดนึงคิดเรื่องเสียง พอมีกลิ่นกระทบนิดนึงคิดเรื่องกลิ่น